สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไหมจะออกไปข้างนอกก็เลยอยากจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูกันแบบ everyday look ของไหมเองนะคะ นั่นก็คือแค่เน้นปกปิดแล้วก็ปัดมาสคาร่านิดหน่อยนะคะ ซึ่งไหมได้แป้งมาใหม่ตัวหนึ่งนะคะเขาชื่อว่าแป้งลูเซียค่ะนี่ อันนี้ของไหมเป็นเบอร์เอ่อ Sunset Honey นะคะ ก็คือเป็นคนผิวสีน้ำผึ้งนี่เป็นตัวนี้ เบอร์นี้ ซึ่งเขาเคลมมาว่าตัวแป้งเนี่ยสามารถปกปิดได้ดีโดยที่ไม่ต้องใช้รองพื้นเลยนะคะ คืออาจจะใช้คอนซีลเลอร์นิดหน่อย แต่ว่าเขาเคลมมาอย่างนี้เราก็ต้องไปลองดูว่าจริงหรือเปล่า โอเค มาเริ่มกัน อันนี้คือหน้าที่ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ ซึ่งไหนๆเขาก็เคลมมาว่าปกปิดดีไหมก็เลยจะไม่ลงทั้งรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์เลยนะคะวันนี้ โอเค ด้านในก็จะมีเป็นเป็นพัฟนี่ นี่คือสี Sunset Honey นะคะ นี่แล้วก็มีเป็นพัฟ มันจะลงแป้งก่อนเลยเนาะ อย่างแรกเลย เอาข้างไหนดีข้างข้างนี้แล้วกัน ว้าว ปกปิดจริงๆ อืม นี่ตรงนี้มีสิวด้วย เฮ้ย ลงไปแค่นิดเดียวเอง เมื่อกี้เห็นไหมคะว่าก่อนหน้าที่จะลงแป้งคือนางมีสิวอยู่ตรงนี้เม็ดนึง จริงๆไม่ต้องใช้แป้งเยอะเลยนะคะ แค่นิดเดียวก็คือปกปิดอยู่เลยอะ แต่อันนี้คือไหมหนักมือไปนิดนึง <laughs> อันนี้นะ ให้ดูก่อน อันนี้คือครึ่งที่ทาแป้งไปแล้ว เห็นชัดเลยนะ อีกครึ่งหนึ่งคือยังไม่ทานี่จะเป็นริ้วรอยต่างๆนะคะ แต่ข้างนี้คือปกปิดดีจริงๆ เมื่อกี้ตรงนี้มีสิวอยู่ ถ้าเกิดใครสังเกตจะจำได้นะ คือหายไปเลย เดี๋ยวไหมจะมา finish look เลยแล้วกันเนาะโอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับ everyday look ของไหมวันนี้นะคะ เป็นไงคะ นี่ เขาปกปิดดีจริงๆนะ คือตอนแรกอะก็แอบลังเลว่า เอ๊ะ มันไม่ลงรองพื้นแล้วมันจะปกปิดได้ดีจริงหรือเปล่านะคะ ก็หลังจากที่ไหมลองไปแล้วรู้สึกแบบแฮปปี้มากเลยนะสำหรับการปกปิดของเขาคือ เขาปกปิดดีจริงๆอะ รอยสิวริ้วรอยหรือว่ารอยใต้ตาเนี่ยก็คือไม่เห็นเลยนะคะ นี่ ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องแต่งหน้าในเวลาเร่งด่วนเป็นประจำนะคะ คือมีเวลาแต่งหน้าแค่นิดเดียวหรือว่าต้องไปแต่งหน้าบนรถอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าหลายๆขั้นตอนนะคะ ต้องการความสะดวกและก็ความสบายผิวระหว่างวันอะไรเงี้ย หมายว่าเจ้าแป้งลูเซียตลับนี้เนี่ยคือตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ไหมไม่ได้ลงรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์เลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ได้เห็นผลลัพธ์ที่แบบ ชัดๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เมื่อกี้ไหมมีสิวตรงที่คางนะคะ แล้วก็มีรอยใต้ตานะคะดำแล้วก็มีริ้วรอยรูขุมขนนิดหน่อย คือตอนแรกไหมนึกว่าเขาจะแค่ไปเบลอผิวอะไรเงี้ย แต่เปล่าเลย คือเขาปกปิดได้ดีมากๆจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องใช้รองพื้นเลยนะคะ คือหมายว่าน่าจะเป็นไอเทมที่สาวๆควรมีติดกระเป๋าไว้นะคะ